เฮ็ดหยัง ฮะ
ตีพุก ใส่กล่องครับ
เพื่อ
ใส่กล่องสวิตช์ครับผม
ติดพัดลม โอ้ วันนี้นะครับ ช่าง ก็ขึ้นมาอบซาวน่าข้างบน บรรยากาศของช่างก็ประมาณนี้แหละครับ ดูรอบนอกครับ วันนี้มาทำงานพัดลมที่โรงเรียน ครับ ก็เลยว่า เอ๊ะ ทำยังไงหุ่นถึงจะดี ก็เลยทำการอบซาวน่าครับวันนี้ก็บรรยากาศที่เห็นเนี่ยครับ อ่า ลงไปเลยช่างลงไปเลย อย่าเพิ่งปิด ลงไปเลย ลงไปยืนข้างล่างเลยจับบันไดดีๆนะ บรรยากาศก็ประมาณนี้เลยครับ ตอนนี้เรากำลังจะลงจากห้องอบซาวน่าเราครับ บางทีห้องห้องอบมันใหญ่ไปหน่อยนะครับ เพื่อการประสิทธิภาพที่ดี เราจำเป็นต้องมาอบที่ห้องใหญ่หน่อยนะครับ ก็มันเป็นอย่างนี้นะครับ บรรยากาศมันอาจจะลงยากหน่อยห้องอบซาวน่ามันใหญ่ครับ งานติดตั้งข้างบนก็เสร็จแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ร้านปัญญาพาหัวครับ